สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการรอบบ้านผ่านเมืองในผมทรภูไพรครับขณะนี้ผมอยู่ที่กศน.อำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับจะได้ไปสอบถามท่านผู้อำนวยการท่านจะได้เล่าให้ฟังว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรที่นี่ครับขออนุญาตครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เปิดห้องเรียนวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้นนวดแผนไทยแล้วก็ช่างเสริมสวยหลักสูตร100ชั่วโมงเริ่มจัดการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่3พฤศจิกายนถึงวันที่22ธันวาคมค่ะ
ครับวัตถุประสงค์ในการจัดอบรมในครั้งนี้เพื่ออะไรฮะท่านผอ.
เพื่อให้นักศึกษาวิชาชีพมีความรู้และทักษะด้านอาชีพการนวดแผนไทยช่างเสริมสวยและก็สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพหารายได้ในระหว่างที่มา ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ที่ต้องการเรียนอาชีพนะคะตรงนี้เนาะก็ฝากด้วยว่าให้สนใจเรียนตั้งใจเรียน มีอาชีพมีรายได้นะคะในระหว่างที่มาเรียนกับกศ
ครับผมแสดงว่าเรามีครูมีอะไรที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนวดแผนไทยอะไรอย่างครบสูตรเลยใช่ไหมพอ
ค่ะมีวิทยากรที่มีความรู้ความชำนาญด้านการนวดแผนไทยและช่างเสริมสวยเป็นอย่างดีนะคะ
ครับผู้มาสมัครมาจากไหนบ้างพอเนี่ย
มาจากทุกตำบล
โอ้เลยฮะ
จากทุกอำเภอตำบลขอตำบล
ต่างอำเภอก็
ต่างอำเภอก็มีค่ะ
ใช่ไหมฮะ รุ่นนี้เยอะไหมฮะท่าน
ค่ะ
เยอะไหมรุ่นนี้เยอะไหม
หลักสูตรละ20คนรวมแล้ว40 คน้
โอ
ค่ะ
ครับท้ายที่สุดพอมีอะไรที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มาศึกษาที่นี่ยังไงฮะเชิญครับ
ก็อยากฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดสนใจที่จะเรียนอาชีพกับกศน.ไปติดต่อที่กศน.อำเภอได้ทุกอำเภอค่ะ
ครับผมกลับขอบคุณพอมากครับผมขอบคุณมากครับทุกท่านครับขอบคุณนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ออกเมื่อไหร่ล่ะล่ะ ออกเมื่อไหร่
ออกวันนี้นะฮะออกวันนี้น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 ะ สุดยอดสุดยอดออกวันนี้เลย